นะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมท่านแรกผมอยู่กับผมAndaGamerTVนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน map เอ่ออะไรสักอย่างนะครับผมอะเห็นเพื่อนบอกว่ามันเป็น map ผี มันเป็น map ผีตรงไหนวะดูรอบดีหิมะโอ้สดใส มันสดใสอะตายเนี่ยเหรอ map ผีอะ
ใช่ใช่ใช่
มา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  สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นไป เอาล่ะนี่คือบ้านของเราเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย map ออกจะสดใส
หิมะ เฮ้ยมีหิมะ
เก็บได้ด้วยลองดิ
มาเลย
มัน
โอ้ยหนาวหนาวหนาวโอ้ย
หนาวหนาวหนาวโอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะโอ้ยโอ้ยเพื่อนทำบ้านอะไรเนี่ยหนาวหนาวหนาว
มันหรือว่ามันหยิบหยิบไป ภาพเอง มันทำอะไรอ่ะมันบอกว่าให้เข้าไปในบ้าน เข้าไปในรถ
เข้าไปในบ้าน เอาล่ะเข้าบ้านมา
เฮ้ย snowman เฮ้ย snowman
ฮาชิเดโซริโยฮาเยกิโยนิสุคิมิฮาดาโฮ
มีเพลงเป็ดนี่เหรอ
เอาล่ะ
อ้าวมีเหรอ
อ่าเพื่อนเราเราแบบเราแบบจำเป็นต้องเปิดไฟในบ้านไหม
ฮะ
เปิดไฟใน
เดี๋ยวเพิ่งเปิด
ดูจังอะ
มันบอกว่าให้ฟัง radio The Ghost Radio
โกดเรดิโอเอ้ยไฟฉาย
ไหนไม่ใช่ เฮ้ยเจอกล่อง
ว้าว เจอนี่ด้วยว้าว
ไม่มีโครคืนนี้ต้องหาแน่นอน
เอ้ยเพื่อนเราเจอของขวัญด้วยเก็บได้ด้วยดูดิของขวัญ ฉันขอ
ไหนได้ปะ
ฮะ
ฮะ
เนี่ยนะ
ถ้าจะเอาไว้เติมพลัง
เออเออ เพื่อนหน้าหนาวอ่ะ หน้าหนาวเองควรแบบหาผ้าอะไรใส่นะ
เฮ้ยเราเจอ
เฮ้ยของขวัญนี้ละของขวัญของขวัญ ของขวัญ เอ้ยเจออะไรวะฐานไฟฉายตะกรุบอ่ะ
เพื่อนเราเจอ เจอประแจ เจอของขวัญแล้ว
เพื่อนเราเพื่อนเราเจอของขวัญบ่อยอ่ะจนเรียกว่าเป็นโรคติดของขวัญแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราได้ค้อนมา
มันก็แค่ค้อนเน่าๆ
ฟาดหัวได้
เดี๋ยวฟาดปากเองแตกได้
เฮ้ย เฮ้ยเตา
เก๋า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 มาเด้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  เอ้ยเอ้ย ไรสาระวะละเอาล่ะเกมนี้คือมันต้องเล่นยังไงนะครับผม
สวัสดีครับ เอ่อออกไปแล้ว
โอเค เราต้องดูกล้องเติมเครื่องระบายอากาศทำให้เรามีอากาศหายหายใจแล้วก็ช่วยกรุณาหาหาของที่มันจำเป็น แล้วก็เราควรจะเปิดไฟถ้าหากแบบสัตว์ประหลาดมาแล้วเราก็ต้องเป็นช่างไฟในตำนาน แล้วก็ไปปิดประตู
แล้วก็ภารกิจ
ฮะ
โอ้ สุดง่ายๆเลย
มันก็ง่ายๆนี่หว่า เอาล่ะ
โอ้ยของผมเลย
โอ้โหมันยากกว่าเดิมอีกนะ มันยากกว่าเวอร์ชั่นปกติแน่นอนเลย
คนเราเรามีแค่สองคนเลย บริการเองไปด้านล่างไป
ด้านล่างโอเค
ไปเฝ้าด้านล่าง
ตายและด้านล่างคือจุดที่เสียวที่สุด
ด้านบนนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันจะเลื่อนจากด้านบนลงด้านล่าง
เฝ้าเวรยาม โอ้โหได้ยินเสียงเพลงแล้วแม่งใจคอไม่ดีอ่ะ
ถ้าเสียงแบบ
จิ๊บ
กระจกแตกแบบเฮ้ย ไอ้ผีอะไรออกไป
ในนามของวิญญาณชั่วร้ายเอ้ยเพื่อนเราหนาวเราหนาวเราหนาว
ไม่หนาวเหรอ
หนาวทำไงวะ
หนาวเต้าผิงเต้าผิงไปเต้า
ไม่มีไฟ
เอาแล้วทำไมประตูเปิดไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ไปนะ
ประตูเปิดได้ไง
วีรอวิญญาณหลอน
อ๋อหรือว่าเอาแค่หนาวเฉย
ตายแล้ว ไม่งั้นมันจะไม่ได้อรรถรส ไม่ไม่ใช่ดิเราเปิดเสียงไว้อะนี่นี่คือเสียววะเนี่ยคือเราแบบอยากรู้ไงแล้วแบบ ท่านผู้ชมจะได้เห็นผมกรี๊ดแน่นอน พวกเราตรวจดูบัญชีเปิดไฟ สวดมนต์
ตายทำไมตายทำไมมันตายแล้ว
สวดมนต์ไงรออะไรล่ะ ทุเรศว่ะ
ผมมันบอกว่า ออกปืน
เอาล่ะมาแล้วนี่กองฟืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เออกองปืนเนี่ยอยู่หลังบ้าน
ตอนนั้นเดี๋ยวเราขอเก็บหิมะก่อน
แล้วเอาหิมะมาปาใส่หน้า
เออ กำจัดผีชั่วร้ายผีมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะเฮ้ยมันก็ไม่ได้ง่ายมันก็ไม่ได้ยากนะ
เหลือแบบ
อะไรวะมีโน้ตด้วย
โอ้ยเราได้เราเรา
เออ
มีเป็นอะไร มันไอ้ไอ้นั้นมันต้อง มันต้องใช้นี่อุ้ยเราได้ถ่านเยอะมันต้องใช้ประแจในการซ่อม แล้วมันก็ยังไม่พังเลย มันเป็น เป็นอะไร
อ๋อพอดี เจ้าเจ้าเข้า เอาล่ะ เข้าสู่ช่วงนรกกันดีกว่า
เวเพสวยแล้วเหรอ
เอาล่ะเราจำเป็นต้องเปิดวิทยุหน่อย
走れソリよ風のように月見原をたどるたどる。
พอเลย เอาล่ะเอาล่ะเราต้องทำหน้าที่เหมือนกับเวรเวรยามทหารเข้าใจ เฮ้ยเฮ้ยไฟเกือบมอดไฟจะมอดไฟจะมอด
แต่พ่อ
เราขอออกแล้วกันนะ
อ่า อ๋อ เดี๋ยวเราดูกล้อง เออ ไหนอะไหนอะ
ไม่รู้
ไหนอะ
เรามาเติมฟืน
เตียนะนะนะไปไปไปโก้โก้โก้ทำไม ตายแล้ว
ใช่ ตายแล้วตายแล้วเกือบ วู้ฮู้ ตอแหลไม่พี่เขาแล้ว <laughs> บ๊ายบาย
โอ้ย ตี เอ้ยแกนี่วิ่งไวมากเลยเออเย็นเย็นเย็น
นั่นผีใช่ไหม
นั่นเขาเรียกว่าความตายของเรา
เพื่อน
เราตายแล้ว
ดี
เอาลืม
เออ
ไอ้หนาวตาย
แบบเริ่มทำภารกิจสิ่งนั้นกันดีกว่าเราเริ่มทำสิ่งสิ่งนั้นดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเราเอาไปเรา
อืมอ่า อ่าอิงอยู่ด้านล่างเข้าใจอยู่หนู
เพื่อนเพื่อนไปอ่ะ
อยู่ด้านล่างเข้าใจไหมอยู่ด้านล่าง หากเราอาชีดิโยฮาริกิโยนี่เดี๋ยวก่อนนะทำไมเราดูได้แค่สองกล้องวะ
พ่อมีแค่สองกล่องเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะอ๋อไอ้ตัวแฟน
ใช่ แฟดเดี๋ยวก่อนนะแฟดมันไล่ผีได้ใช่ไหม
ไม่รู้
ก็ลองนะก็น่าลอง
ไม่ยอม
ผีมายัง
เฮ้ยไฟมอดไฟมอดไฟมอด
เวลาฮีโร่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้ามาแล้วมาแล้วลูกผู้ชายพันดี
เร็วไปเร็ว
ข้าคือความหวังของประเทศชาตินี่ไง
เฮ้ยเอาบอลบอล
ไม่ทำบ้าอะไรเลย ไม่ทำ
เฮ้ย
ไม่ทำบ้าอะไรเลย เออ
ปลาป้อนมาไหนไม่เป็นอะไรมันไม่เป็นอะไร
อย่าบอกนะว่าเรามีไว้ฆ่ากันเอง เองตายใช่ไหม เราเปิดไฟแล้วเนี่ย
มันมันซ่อมแซมได้
ออกซิเจนอีกโอ้ เนื่องจากเราพึ่งคนอื่นเนื่องเนื่องจากเราพึ่งกันเองไม่ได้เพราะงั้นเราต้องพึ่งคนอื่นโอเค
เดี๋ยวมันแจฟาดหน้าเลย
ไปเริ่มได้ครับเริ่ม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 จังหวะนี้ก็ผมไปเลยไปเลยไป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 เลยไปเลยไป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 
หน้าแข็งเลย
มั้งนะ ชาติก่อน
แล้วอันนี้เอา
เจ้ายังไม่เคยรู้ว่าแบบในอดีตข้าเคยเป็นนักพากย์มาก่อนนะเว้ย
เหมือนสโนว์บอลจะ ไล่โดนเพื่อนปาแต่เพื่อนต้องตาย มันแบบโอ้ยแล้ว ปา
ไม่ใช่มันเอาไว้รังแกเพื่อนด้วยกันเองไง
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสี่คนให้โดน
อ้าว เฮ้ยพวกมันช่วยเรานะเว้ยพวกแบบมันพวกมันช่วยพวกเรานะเฮ้ย
ไปดูมันดิ โง่มากเลย ไอ้พวกเปรตช่วยอะไร
โง่พอๆเหมือนเองเลยอ่ะ
มากระโดดเล่นเฉยเลยเฮ้ยบันไดกู
<laughs>
เฮ้ยต้องกลับที่เดิมนะ
มันไปถ้าพวกมันตายก็ช่างมัน
มันกระโดดเข้าหาแล้ว
ใช่ เป็นชาวต่างชาติที่แบบเป็นเป็นชาวต่างชาติที่โง่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลย ไม่ดีกว่าเรียกว่า
เก่งเลย
ไม่ใช่เรียกว่าเล่นไม่เป็นดีกว่า เอ้ยมันเอาบันไดเข้ามาทำไม ทำไม ทำไม เป็นชาวต่างชาติที่ผิดหวังสุดที่ผมเคยเห็นมาเลยไอ้พวกฝรั่งมังค่าเออ
แค่นั้นแหละ
แน่ใจ
จะไม่ให้อภัย
เป็นฝรั่งก็ไม่ให้อภัยนะครับ
เพื่อน ไอ้ต่อมาไหม
ฮะ
แล้วมันอยู่บันไดแล้วมันอยู่ห้องแล้ว
ไหน
เฮ้ยปิดไฟ
เพื่อนพิมพ์อังกฤษพิมพ์อังกฤษดิพิมพ์อังกฤษใส่มัน
เฮ้ยมันเปิด เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยสองหน้าต่างเป็นเด็กเลยเฮ้ย
โอ้ยช่วยเชื่องเหมือนหมาไม่ได้หน่อยหรือไงเชื่องเหมือนหมาไม่ได้เหรอ
เด็กเลย มาซ่อมกู
เออเชื่องเหมือนหมาไม่ได้เลย
ต้องของให้เลยว่ะ
เออเชื่องอ่าแล้วไอ้นี่อ่ะแล้วเนี่ย
เฮ้ยเสียว
สภาพมันเด็กเกาะบ่อตอนเนี้ย พี่ครับพี่ครับพี่เล่นอะไรครับโอ้พี่เล่นบอลแล้วเนี่ยน้องพี่ครับพี่ครับเดินตรงนั้นดิหุบปากเพราะพี่จะเล่นบอลแล้ว
เพื่อนดูเลยดิดูเลย
หนึ่งสองสามเออ หนึ่งสองสามเริ่มเออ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 ไม่ตาย
มันหนาวอยู่มันหนาวอยู่มันหนาวอยู่
โอ้ซีมาสันซีดอ่ะ
อ่าลืมไปว่ามันมีเนาะ
เออช่างมัน ฝากไว้ก่อนนะพวกชาวต่างชาติอะเด้อ พวกมันจะไม่สคริปต์กันจริงๆใช่ไหม
ฟังได้อยู่
เออสภาพเราคงต้องเหนื่อยอีกแล้วล่ะ
ไม่ได้เพิ่งแรกหรอก เดี๋ยวเราขอเอาเอาไป ออฟฟิศ
ออกไปสู่อากาศ ไปได้ไปได้ ออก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  ออก
เรียกว่าสองคนไป
ตาย ถ้ามันตายเดี๋ยวมันจะมีใคร นั่นไง <laughs> สะใจเว้ย สะใจว่ะ
ยอด
ไปเอาเอ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนสนใจไปเอาฟืนไหม
มันไป
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
มีมีมี
ผีมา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 
ไปครับ ฟุตบอล
<laughs> เข้าบ้านเลยน้องเข้าบ้านเลยน้อง ปิดประตู
เย้
สรุปผีมาใช่ไหมเอาผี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 
เปิดประตูให้หน่อย
<laughs> ไม่ ผมมีสิทธิ์ปฏิเสธปะ
แล้วปฏิเสธไปเลยเพราะว่าตาย
เออเจ๋วไปเลย จบงั้นไม่ว่าเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพอดีมันปวดหัวมากเลยเล่นหลายรอบไม่ผ่านสักทีอ่ะ
เกมมันค่อนข้างที่ยากซับซ้อน
ซับซ้อนไม่ดีกว่าเราไม่ใช่เรามีคนน้อยแล้วตอนที่เราเล่นกับชาวต่างชาติมันเล่นไม่เป็นพวกมันเล่นไม่เป็นไง
เป็น
ใช่เพราะงั้นเราเลยจะเป็นต้องให้แบบท่านผู้ชมนั้นช่วยกรุณาไปดูคลิปอื่นแล้วก็ขอขอบคุณที่แบบสละเวลาในการดูคลิปนี้นะครับ ถ้าเราคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วผมบ๊ายบายครับผมบาย
しれそりよ風のように月見原をたどるたどる。